สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับวันนี้อยู่กับคลิปรื้อให้รู้ครับวันนี้อยู่กับกบส่าย1ตัวจากค่าย SUNFROG นะครับตัวนี้มีชื่อว่ากบส่าย Sunny ยักษ์สีไทเทเนียมก่อนอื่นพามาชมแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับบนตัวแพ็กเกจเนี่ยจะมีโลโก้ของทางค่ายแล้วก็พื้นหลังที่เป็นลาย Kevlar เท่านั้นเองนะครับบนตัวแพ็กเกจไม่มีระบุรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสินค้านะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล่องนะครับเป็นกล่องใสพลาสติกในลักษณะแบบนี้เลยครับนี่คือรายละเอียดบนแพ็กเกจทั้งหมดสัมผัสแรกกับตัวสินค้านะครับตัวนี้ชื่อว่ากบส่าย Sunny ยักษ์สีไทเทเนียมเป็นงาน handmade งานไม้ 100% นะครับสเปคนะครับวางไว้ขนาด6เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่21กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 5O เป็นเบ็ดดัดมือนะครับต้องบอกก่อนว่า Sunny ยักษ์ตัวนี้นะครับทำมาเพื่อเหมาะกับงานใหญ่ๆนะครับงานช่อนใหญ่งานชะโดแบบนั้นไปเลยนะครับเพราะว่าตัวเบ็ดค่อนข้างใหญ่แล้วก็เบ็ดนี่แข็งมากเลยนะครับโดยความโดดเด่นนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของสีสันนะครับที่ทางค่ายเนี่ยได้ทำออกมาเป็นโทนสีเกี่ยวกับเรื่องของสีไทเทเนียมนั่นเองนะครับสัมผัสแรกของกบส่าย Sunny ยักษ์ครับเริ่มเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันก่อนเลยนะครับกบส่าย Sunny ยักษ์สีไทเทเนียมขนาด6เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้21กรัมชั่งได้จริงนะครับก็ถือว่าอ่อนกว่าสเปคพอสมควรเลยครับต่อกันที่การทดสอบการลอยน้ำของกบส่าย Sunny ยักษ์นะครับตัวนี้หลังจากการทดสอบก็เห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นงานจมน้ำครับมาเริ่มวิเคราะห์ตัว body กันหน่อยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนด้วยงาน handmade 100% นะครับตัวนี้เป็นงานไม้นะครับขัดแต่งสีแล้วก็มีการทำสีด้วยสีที่มีคุณภาพนะครับเกรดของสีรถยนต์เนี่ยเอามาทำตัวสีของ body ของตัวกบไม้นี่แหละนะครับตัวนี้ขนาดนะครับวัดได้จริงเนี่ยอยู่ที่ 5.5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างบริเวณปากส่ายเนี่ยนะครับความกว้างอยู่ที่ 2.2 เซนติเมตรแล้วก็ความสูงบริเวณของปากส่ายเนี่ยอยู่ที่ 3.2 เซนติเมตรนั่นเองนะครับก็ถือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยตัวสีสันนะโทนสีของไทเทเนียมนั่นเองครับสำหรับตัว body ต่อกันที่ตัวชุดเบ็ดชุดท้ายนะครับก็ชุดท้ายเนี่ยเลือกใช้เป็นพู่ยางตกแต่งด้วยสีสันให้เข้ากันกับตัว body นั่นแหละนะครับแล้วก็มีห่วง split ring คล้องที่ตัว body แล้วก็คล้องที่ก้านเบ็ดนะครับตัวก้านเบ็ดเนี่ยก็มีวัสดุเพิ่มน้ำหนักก็คือตะกั่วฟิวส์นะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดเก็บงานมาได้เป็นอย่างดีนะครับตัวเบ็ดเป็นตัวเบ็ด 5O ดัดมือนะครับถือว่าแข็งมากๆนะครับมันเป็นเบ็ดแบบเบ็ดทางเดียวนะครับเอามาประกอบ2ตัวให้เป็นเบ็ด2ทางนะครับส่วนตัวกาดกันสวะเนี่ยเป็นผสมผสานระหว่างงานสายเอ็นเนาะเอ็นใหญ่ๆนะครับควบคู่กับงานท่อกาดนะครับก็ต้องไปผ่ากาดกันก่อนนะก่อนที่จะใช้งานนะครับโดยรวมก็ถือว่าเบ็ดชุดนี้นะครับสำหรับงานใหญ่ๆสบายมากคมและแข็งมากๆครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของกบส่าย Sunny ยักษ์สีไทเทเนียมจากค่าย SUNFROG นะครับทบทวนสเปคให้ทราบกันอีกครั้งขนาด6เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้21กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 5O ดัดมือนะครับตัวนี้เหมาะกับงานใหญ่ๆนะครับงานช่อนใหญ่งานชะโดนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้น้าหนวดกับเจ้ากบส่าย Sunny ยักษ์สีไทเทเนียมจากค่าย SUNFROG ลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายพุทธบอน